คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีแนวคิดของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่อาจจะคิดค่าบริการของผู้ที่ใช้บริการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าในแนวคิดที่เรียกว่าร่วมจ่ายค่ารักษาพยาบาลแต่หลังจากนั้นก็ออกมายืนยันนะคะระบุว่าเป็นแนวคิดเท่านั้นเพราะว่าต้องการที่จะแก้ปัญหาโรงพยาบาลขาดทุนค่ะ แต่เมื่อแนวคิดได้ประกาศออกมาแล้วปรากฏว่าทางคสช.ก็ดูเหมือนจะเตรียมนำเรื่องนี้ไปพิจารณาต่อนะคะเพื่อนำเข้าสู่การปฏิรูประบบสาธารณสุขการให้บริการทั้งระบบค่ะติดตามจากวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิศสุริยะค่ะคุณดวงดาวคะ
แน่นอนว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะคะคุณณัฐฐาที่ประเทศไทยพูดถึงการจะปฏิรูประบบบริการด้านสาธารณสุข แต่ว่าด้วยความหลากหลายของงานด้านสาธารณสุข และรูปแบบระบบบริการ เรื่องนี้จึงเดินหน้าได้ค่อนข้างยากค่ะ เมื่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.เห็นว่าครั้งนี้จะต้องปฏิรูประบบบริการสาธารณสุขของประเทศให้ได้ จึงเร่งผลักดันด้วยการสะสางปัญหาเก่า โดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำของ 3 กองทุนค่ะเพราะหากย้อนไปดูความพยายามปฏิรูประบบสุขภาพนะคะ ก็จะพบว่าการประกาศใช้หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าตั้งแต่ปี 2545 แม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของระบบบริการสาธารณสุขในบ้านเรา ที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียม ภายใต้การบริหารงบประมาณของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสปสช.แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ได้ส่งผลให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นถูกลดทอนอำนาจในการบริหารงบประมาณ จนกลายเป็นปมปัญหาขัดแย้งภายในที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ
ข้อเสนอให้ผู้ใช้หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือบัตรทองต้องร่วมจ่ายค่ารักษาพยาบาลณจุดให้บริการถูกพูดถึงหลายครั้งเพื่อหวังแก้ปัญหาโรงพยาบาลของรัฐขาดทุนในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการและต้องรับภาระหนักทั้งจากการเข้าถึงบริการของประชาชนและงบประมาณที่เพิ่มมากขึ้นนี่เป็นเหตุผลที่กระทรวงสาธารณสุขมีความพยายามจะดึงอำนาจที่ถูกลดทอนกลับมาบริหาร
เพราะฉะนั้นพอมันมีระบบอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้โรงพยาบาลไม่สามารถจะเรียกเก็บเงินได้อีกแล้วต่อไปนี้งั้นเงินบำรุงที่ตัวเองเคยมีเนี่ยมันก็จะหายไปผมคิดว่านี่เป็นปมใหญ่ปมหนึ่งที่ทำให้หน่วยบริการรู้สึกแบบ อึดอัดรู้สึกไม่ค่อย happy นักกับระบบหลักประกันสุขภาพเพราะว่ามันทำให้เงินจำนวนหนึ่งเนี่ยของเขาหายไป
รับรู้ถึงปัญหาของพวกเรา
การปรับโครงสร้างบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขเป็นอีกความพยายามหลังเกิดความล่าช้าในการบรรจุข้าราชการทำให้ค่าตอบแทนที่สูงกว่าบนภาระที่เบากว่าของโรงพยาบาลเอกชนเป็นแรงจูงใจให้บุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลลาออก ภาวะขาดแคลนกำลังคนย่อมส่งผลต่อคุณภาพการให้บริการข้อเรียกร้องขออัตราบรรจุข้าราชการจึงมีต่อเนื่อง ขณะที่ปมความเหลื่อมล้ำในระบบบริการสุขภาพทั้ง3กองทุนยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้เพื่อปรับรูปแบบการให้บริการสุขภาพบนความเป็นธรรมอย่างแท้จริง นี่เป็นปมปัญหาที่ยังค้างคาและเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการขับเคลื่อนการพัฒนางานด้านสาธารณสุขที่ทำให้การปฏิรูปสุขภาพยังไม่สำเร็จและยังยืดเยื้อถึงวันนี้ สวนี นิ่มปานพยุงวงศ์ ThaiPBS รายงาน
ปัญหาที่เกิดขึ้นถูกนำมาเป็นนโยบายเร่งด่วนนะคะที่นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเสนอต่อคสช.เพื่อขอความเห็นชอบค่ะโดยแบ่งแผนงานออกเป็น3ระยะด้วยกันต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน3ปีภายใต้เป้าหมายสร้างระบบสุขภาพที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง เบื้องต้นคสช.เห็นชอบแผนนี้นะคะโดยระบุว่าจากนี้ต้องสร้างกลไกที่ให้ระบบบริการมีความเท่าเทียมทุกโรงพยาบาลของรัฐต้องให้บริการมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดพร้อมกันนี้คสช.จะเร่งอนุมัติอัตราการบรรจุเป็นข้าราชการที่ยังคงค้างอยู่และปรับระบบการให้ค่าตอบแทนที่เป็นธรรมมากขึ้นรวมถึงสร้างกลไกขับเคลื่อนภายในที่มีการเฝ้าระวังตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจในการบริหารงานค่ะ ส่วนรูปแบบการบริหารงบประมาณปี 2558 คสช.ได้เห็นชอบให้มีการตั้งคณะกรรมการนโยบายสาธารณสุขเป็นคณะกรรมการระดับชาติเพื่อติดตามการใช้งบประมาณของกระทรวงและสปสช.รวมถึงกำหนดทิศทางระบบสาธารณสุขที่เป็นธรรมนำไปสู่การปฏิรูประบบสุขภาพและปฏิรูปการเงินการคลังด้านสุขภาพในอนาคตค่ะ ซึ่งทางคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเองก็มีข้อเสนอออกมาเช่นกันนะคะว่าการปฏิรูประบบสุขภาพอย่างเป็นธรรมภายใต้การปฏิรูปประเทศไทยนั้นจะต้องเดินหน้าไปพร้อมๆกันในทุกเรื่องค่ะ นอกจากระบบบริการสุขภาพคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเห็นว่าต้องปฏิรูประบบสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคและการจัดการกับภัยคุกคามสุขภาพด้วยทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเองส่วนเรื่องของระบบการเงินการคลังในระบบหลักประกันสุขภาพที่ยังคงมีความต่างก็เป็นอีกประเด็นค่ะที่ต้องเร่งปฏิรูปเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
เราก็คงจะต้องปฏิรูป เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับการบริการที่พูดง่ายๆว่าทำให้เขาไม่ป่วยถ้าป่วยก็สามารถ เข้าถึงได้เป็นบริการที่มีคุณภาพและเขาก็ไม่ ร่มจมจากการเจ็บไข้ได้ป่วยของเขา
ด้านคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็มีข้อเสนอเหมือนกันนะคะโดยมองว่าหากระบบบริการสาธารณสุขยังคงมี3กองทุนและ3มาตรฐานแบบนี้ก็คงไม่สามารถทำให้เกิดการปฏิรูประบบสุขภาพได้อย่างเป็นธรรมค่ะจึงเสนอให้รวมทั้ง3กองทุนเข้าด้วยกันใช้ระบบบริการสาธารณสุขมาตรฐานเดียวกันและร่วมกันสะท้อนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงในระบบเพื่อให้รัฐจัดสรรงบประมาณที่เพียงพอต่อการให้บริการประชาชนหลังพบว่าเมื่อเทียบกับงบประมาณด้านอื่นๆแล้วการจัดสรรงบประมาณด้านสาธารณสุขคิดเป็นสัดส่วนเพียง8%เท่านั้น
จะให้มันเกิดความเป็นธรรม เกิดมาตรฐานเดียว ในการดูแลคน เกิดกระบวนการจัดการการเงิน ที่เป็นกระบวนเดียวกัน ใช้จ่ายงบประมาณที่มัน ในเอาเม็ดงบประมาณทั้งหมดมารวมกันเรื่องค่ารักษาพยาบาลแล้วดูแลคน แบบเดียวกันได้ไหม ผมคิดว่านี่เป็นคำถามใหญ่
การเดินหน้าปฏิรูประบบสุขภาพรอบนี้เป็นอีกความท้าทายภายใต้การบริหารของคสช.ค่ะ เพราะว่าต้องเป็นส่วนเชื่อมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสาธารณสุขเข้ามามีส่วนร่วมขับเคลื่อนการปฏิรูประบบสุขภาพครั้งนี้ไปพร้อมๆกัน อีกประเด็นที่ท้าทายคสช.ไม่น้อยไปกว่าการปฏิรูประบบสาธารณสุขคือปัญหาแรงงานค่ะ ทั้งแรงงานไทยและแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านมีข้อเสนอในการปฏิรูปเรื่องนี้จากภาคส่วนไหนบ้าง และคสช.มีท่าทีกับเรื่องนี้ยังไง กลับมาติดตามพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณดวงดาวคะ